เฮ้ย แต่อยากได้ตัวใหญ่ไปเอานู่นได้นางเด้อ
ไปไหน
โคก 7-8 กิโลเด้
ไป
ก็ไปซกปลา ตีนปลา แต่ละเม็ดเลยเว้ย
แล้วแล้ววางตัว
หาปลาหมากเขาเนี่ย
จริงได้นางเด้อ หูก็ไม่ค่อยสนิทก็นี่ดอก
เออ
หาเรื่องกูเปียกหมดแล้วเว้ย
<laughs> ขากลับให้นั่งข้างหลังได้นี่
กดตีนก่อน
กดตีนยัง
นี่จะขอน้าเหรอ
หว่านแห หว่านแห
แม่ทอยมาคือ
เออ ผู้ใหญ่ลง ผู้ใหญ่แกเก่งจ้ะ แกทำมาจากไหนจากไร
มันเนี่ยรวมๆ เลย
กดตีนก่อน
กดยังไงล่ะ
อ้าว มันปลดออกจากท่อแล้ววะปุ๊บ
ว่าใครที่มุดมาเอาหนาวนี่ ที่งมหาจีดาววะ
ใครเคยแหม แต่หน้ามูลกูยังไหวกัน
ขนาดดูนี่ โอ้ย มันถูกจากตัวมาเอ้ย
ดูก่อนเลยเนี่ย โอ้ย นอนหวานแป๊บเดียวมันก็ได้แต่มันหลายตัวเนาะ
ได้กินก็ไม่มีจะหยุด
น้ำลึกนี่ท่วมหัวนี่พิถิต
จับนี่ดินี่
ความไม่เหลือ
เนี่ย
โอ้ย มีแต่หมอหน่อยเว้ย
อ่ะ ยังไม่ทันเห็นปลาได้รู้เลย
เห็นแล้วนี่
ปลาสุดยอด
ไม่ได้ลงเลย ลงมาเดี๋ยวจ๋าจะหัน
ก็เดี๋ยวไปลงบ่อนู้นไง อ่ะ ถ่ายดิมือ
ผู้ใหญ่
มาจับกินเอง มีงาน เออ มีงานแต่ก็ไปจับ
ปลาหมอ ปลาแพทย์เพื่อนๆ ปลาหมอค่ะ จะรักษาใครไม่ได้ดอกเด้อเนี่ย
มันดาวหน่อย มันไม่มีปลานี่
มากินปลาหมอแกง
เอาหมอระวังดีเขาว่ะ
หมอ หมอก็ดีกว่าไม่มีเนาะ
ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่หมอน้อยนะ หมอใหญ่อยู่ด้วยนี่ ทำลาบเด้อทุกคนเลย
ใครจะลาบบอกลาบกินไม่ลาบปลาหมอ
เออ ปลาไผ่ลาบปลาหมอซะ
เอาลาบปลาหมอนี่มันอร่อย
ปลาไม้ไผ่ก็จะลาบไทยแลนด์เนาะ ได้พวกไหนก็มา
ดีกว่านั่นเนาะ ดีกว่าปูเนาะ
ใช่
ดีกว่าปูแล้วปูหา
เนื้อหลายกว่าเนาะ เนื้อหลายกว่าปูเนี่ย จะทำเกาะยังไงว่าก็ว่าเด้อ
นี่นาย มึงมาแหละ
ติดกันได้เลยตา
เออ ติดตรงนั้นแหละ จ้ะ ขาวๆ นั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่บ้านตาดอก บ้านลูกเขย
เออ
บ้านตานี่อยู่ตรงนี้
จ้ะ
โอ้ย ของตาไว้อยู่จนจะตีนสุด
อันนี้นาข้าวเด้อค่ะทุกคน
เอ้ย ตีนติดตก
นี่นาข้าวเด้อจ้ะ
เขาจะมาไล่พวกนี้มันเคยไล่ได้นี่โป๊ะ
เออ
ก็เจ้าบ้าน
อันนี้นาปรัง นาปรังนี่พิถิต
ไล่
อีวันไล่จักหนี
เขารวงใหญ่อยู่นะคะ นาปรังถือว่าเขารวงใหญ่ เขาสวยอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่
มึงทะเบียนบ้านคือใคร
นาข้าว
เออ ก็มันนั่นแหละ
ยาวไปนู่นเลยจ้ะ สุดเขตต้นไม้นู่นน่ะ ผืนใหญ่อยู่ ถ้าเป็นบ้านฉันเขาก็เรียกบิ้ง อันนี้เขาเรียกเป็นผืนเลยเนาะ ส่วนทางนู้นที่เห็นนู่นคือเขาปลูกพริกปลูกผักนะคะทุกคน บ้านทุ่งเรา
แหม ยายวันจะมาไล่ฉันหนีไปไม่ได้ดอก แต่ด้วยวะ ก็ฉันเป็นเจ้าบ้าน
ปลาเรา นี่ ปลาหมอตัวใหญ่อยู่ค่ะทุกคน เอาไปลาบเนาะ
เออ
ใส่แว่นแล้วก็มองไม่เห็นแล้วนะ
ถ้าได้มากก็เป็นไหว
เอ๊ะ เหมือนคนเคยหว่านแหเลยเนาะ
ไอ้โป่งไปได้หน่อยเนาะ เออ อีนาง
จ้ะ
ไอ้โป่งไปได้หน่อย มันนอนอยู่กูนอนกูขี่กดยุงกัด นอนทับโป่ง นอนทับโป่งว่ะ
เออ
จักรับไปรับมันลอยหนีไปคุยสาวอ่ะ
มองหากินอะไรด้วย ไม่ประชาอยู่ตรงนี้เนาะ มาแต่ก่อนโอ้ไม่รู้นะ
ลอยไปคุยสาวอ่ะ
มา อันนี้ตัวใหญ่ไหมพี่ทิศ
ตัวใหญ่ตัวนี้
เนี่ย
แต่ก่อนมันเป็น
อันนี้บ่อ
ปลา นี่ครูอยู่นี่ ให้พ่อนิ้วรับเถอะ
ตามหลวงดอก เดี๋ยวให้กิน
อันนี้ตาเขาให้หว่านเอาเฉยๆ เด้อค่ะทุกคน คนบ้านเราเนาะ
คนบ้าน
คนบ้านเรา คนบ้านทุ่ง มีอะไรก็แบ่งกันกินเด้อค่ะนี่ เออ ชื่อรวย แกรวยแล้ว รวยย้อนชื่อแล้วนะ แกเลยให้เอากินเฉยๆ
มันอยากก็ด้วยพันเดียวนี่นะ
นี่แกอยู่นี่ นี่ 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 ไอ้สาวที่ไปจีบที่บ้านน่ะ คนบ้านนี่ นี่
คนบ้านนู่นแหละ หนองจอกหมดเลย กินฟันกับบานอยู่ เนี่ย ยังไม่ละเกียดเลย
ยังไม่ละเกียดเลย โมโหทั้งทุกวันนี่
โมโหทั้งทุกวันนี่ เรียกมาหารวยก็ย้อน ให้กูนอนตรงนี้ก็ประชาตรงนั้นเนาะ
เนี่ย
คนเดียว
อ๋อ แต่ก่อน เออ ประชาบ้าน
ใหญ่กว่าไอ้นี่สักนิดเว้ย
อันนี้มันส้น นี่มันประชาใช่ไหมนี่ ยังจำไม่ได้เลย
โน่น โน่น
อ๋อ โน่น นู่น ใครไปทำเหรอตอนนี้
ตอนนี้ก็รื้อทำนะ
ป้า คนหาปลาอย่างคือยังว่าพี่น้องเอ้ยนี่ มืออาชีพเลยเด้นี่ ท้องทุ่งมุ่งนาบ้านนาของเรา แกไม่เคยไปอยู่ไหนหรอกค่ะ นอกจากอยู่ทุ่ง <laughs> พี่ชายฉันนั่นแหละ
จอม
คนนี้เขาจะอยู่เมือง เขาก็จะกลัวดำ เขาใส่หมวก แต่ว่าเมียเขาน่ะยืนหมวกก็ไม่ใส่ ยืนหมวกก็ไม่ใส่ หน้าดำครึ้มมึมอยู่นี่ฉันอะ ถือ ลูกชายตามมาวุ่นวายแกเอ้ย เก็บ มา มา จับปลา อันนี้หว่านแหด้วยค่ะทุกคน ไอ้แต่ว่าไอ้ที่เอ็งหว่านนี่คือบ่อที่เลี้ยงปลาไว้ด้วยค่ะ ปลาหมอนี่มันมาเองกับน้ำนี่หรือว่าเอ็งเลี้ยง
มาเอง
มาเองกับน้ำปลาหมอ บ้านเราส่วนใหญ่จะเลี้ยงปลาตะเพียนอะไรนะ ปลานิลเนาะ ปลาทับทิม ปลาช่อนพวกนั้น แต่พวกนี้ไปถึงหน้าน้ำ น้ำมันจะหลากนะคะเพื่อนๆ ทุ่งนี่ ปลามันก็จะมากับน้ำค่ะ น้ำหลาก บ้านเรา เออ น้ำมาก็ไปกับน้ำบ้าง ที่เหลือก็อยู่ก้นบ่อไปค่ะ
อันนี้ไม่ถูกเงียบกระแทะ
<laughs> มาก็อีกสองอันได้หมดแล้ว โอ้ หว่านสองทีหมดบ่อเลยค่ะเพื่อนๆ
เออ มันนอนเลย คุณนอนงม เดี๋ยวเวลา
อดว่าได้แต่ปลาหมอ ก็รู้อยู่ว่ามันได้แต่ปลาหมอหว่านนี่แก <laughs> อุ้ย อุ๊ย
เดี๋ยวกูลองเหยียบดูปลาช่อนก่อน
เหยียบดูปลาช่อนก่อนเผื่อได้ ดูนู่น ได้ปลาหมอมาตัวหนึ่ง สองตัวอย่างคักเลย คนลากเกาะหมอตาย
ไปลากกูเนี่ยเลย
อย่าว่าแต่ขำเลยเด้อ หัวเราะเยาะ
หัวเราะดา
คักเนาะ แม่กะว่าได้ตัวใหญ่เนาะพี่ทินเนาะ มันติดกิ่งไม้วะน่ะ
มันติดกิ่งไม้ ทางมาเว้ย
เออ ดูดู
มันเถอะมาทำนี่แหละ ปลาหมอไปกินเอาเลย
ไอ้ได้ปลาหมอให้พี่ไพทำลาบไหม เออ พรุ่งนี้กินลาบเด้เนาะ
กินลาบกินก้อยได้
เออ ก้อยดา ถ้ามีโป้ดาก็ดี
โป้ดาก็
เชิงคือกัน
เชิงคือ
คนลากแหจ้ะ